ผมอยู่กับคุณนิกธีร์ธวัชสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับท่านผู้ชมแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกท่านครับ
คุณนิกบรรยายเกมนี้อยู่ผมผมรู้เลยว่าคุณต้องแบบมีความรู้สึกอะไรคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
เอ่อ <laughs> ก็เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ดูทาง เอ เอส พี นี่คือน่าจะจับจับสังเกตผมได้ช่วงเซตที่สองลูกสุดท้ายเราเสิร์ฟเสียผมช็อกผมพุ่งตัวว่าผมช็อกช็อกแล้วแบบมันพูดอะไรไม่ออก
อืม
<laughs> เออนะครับแล้วก็ลูกสุดท้ายที่อัธยาเสิร์ฟเสียก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ก็ค่อนข้างช็อกแต่ช็อกน้อยกว่าเซตที่สอง
อืมอืม
เออนะครับก็
แล้วแต้มแต้มเท่ากันเลยนะ
ใช่ฮะ
ยี่สิบห้าเซตสอง
ก็
เซตสามยี่สิบยี่ห้า
เซต เซตสองเสิร์ฟปิดเซตเซตสามเสิร์ฟปิดแมตช์
เออเออมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันเป็นอะไรกันเออ
อ่า อ่ะเอาเลยนะ คือคือเกมวันนี้นะครับจริงๆต้องเอ่อยอมรับว่าเราก็เล่นในสภาพการที่เราก็เป็นรองเขาแหละนะครับก่อนลงสนามเนี่ยคือถ้าเราไม่หลอกตัวเองเนี่ยนะครับแล้วเราไม่ได้มานั่งคิดว่าวันนี้เราจะสู้ได้อะนะครับคือด้วยมาตรฐานนะแม้ว่าในรอบแรกอะเราเราจะมีผลงานที่ดีอยู่ในเกณฑ์ที่น่าประทับใจแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังคือญี่ปุ่นเองเนี่ยเขายังไงเขาก็เหนือกว่าเราค่อนข้างเยอะในแง่ของมาตรฐานการเล่นความคงเส้นคงวาความเสถียรความอดทนแล้วก็ความสามารถส่วนบุคคลของนักกีฬาเนี่ยผมว่าเขาเขาก้าวข้ามผ่านทีมสาวไทยไป
ครับ ครับ
step เนื้อ step กว่าๆแล้วด้วยไม่ใช่แค่ก้าว
ครับ
step กว่าๆแล้วและอีกเรื่องนึงที่เขาชนะเราขาดลอยเนี่ยก็คือในเรื่องของความเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของอารมณ์ในเกมที่จะต้องเอาตัวรอดให้ได้ในจังหวะสถานการณ์ฉุกเฉินความนิ่งนะครับความละเอียดอันนี้เขากินเราขาดเลยนะครับวันนี้มันมันมันก็เป็นเกมเกมนึงแหละแต่ว่ามันมันก็สามารถที่จะบ่งบอกอะไรหลายอย่างถึงถึงอ่าแรงของไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยที่ก็ใครยังไม่ยอมรับไม่รู้แต่ผมยอมรับแล้วว่าว่าตอนนี้เราเราเป็นรองเขาไม่ใช่แค่ก้าวเดียวแล้วประมาณก้าวครึ่งถึงสองก้าวครึ่งเกือบเกือบสองก้าวแล้วอืมนะครับ
อืม ครับ เออ
เออก็
ก็ ก็ก็พูดให้เห็นภาพไปเลยคือก่อนเกมเนี่ยเราสิบแปดโลกเขาอันดับห้าโลกจบเกมเนี้ยเขาขึ้นเป็นอันดับสี่ของโลกเราก็สิบแปดโลกถ้ามองตามโลกความจริงเนาะมามองตาม
อืม
ranking อ่ะห่างกันเยอะถูกไหม
ครับ
คือญี่ปุ่นไม่ใช่ทีมที่เป็นระดับ
อืม
top สิบ top เก้า top แปดแล้วตอนนี้ดีขึ้นไปอยู่ top ห้าแล้วอ่ะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ต้องยอมรับอย่างแรกที่ผมเห็นแล้วผมก็พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเป็นหนึ่งเกมที่ผมบอกเลยว่ายากที่จะสู้มากเพราะว่าผมดู
ยากยากยากผมก็รู้อยู่แล้วว่ายาก
ปีหลังตั้งแต่ปี
อืม
วี เอ็น แอล ปีที่แล้วที่เขาจบรองแชมป์อ่ะผมรู้ได้เลยว่า สาวไทยของเราหนัก แล้วมันหนักตั้งแต่ต้นปีของสาวไทยเนี่ย
อืม
ชัดเจนเลยว่าโหสู้ยากจริง แล้วก็เป็นแบบนั้นจริง
ครับ
อ่ะ เข้าเรื่องต่อ
คือในรูปแบบของเกมที่ออกมาในวันนี้จริงๆผมมองว่าในช่วงออกสตาร์ทเกมเราทำได้ไม่แย่นะครับเราทำได้ไม่แย่แต่ว่าก็นั่นแหละพี่แชมป์ในช่วงออกสตาร์ทพลังงานยังดีอยู่ทั้งคู่ถูกไหมฮะเราวิ่งสู้ฟัดได้นะเราไล่เก็บไล่กวาดกันได้นะครับซึ่งผมอะตอนที่บรรยายผมก็ภาวนาว่าเราจะอยู่ในสภาพร่างกายหรือว่าอยู่ใน
ครับ อืม
feeling นี้ได้ทั้งเกมนะครับแต่ว่าเล่นไปสักพักหนึ่งแม้ว่าช่วงแรกเนี่ยเราเราจะออกนำเขาจนเขาต้องเรียกเวลานอกเนี่ยนะครับแต่ว่าการแก้เกมของโค้ชวันนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนว่าทุกครั้งที่ญี่ปุ่นกำลังจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยแล้วทางเฟอร์ฮัตอักบาสเรียกเวลานอกเนี่ยเขากลับมาได้ทุกครั้งเลยนะครับซึ่งซึ่งมันมันผิดกับเราที่เราเรากลับมาได้น้อยครั้งมากนะครับเซตแรกเราออกนำ
ครับ เออ ใช่
เจ็ดสี่ พอเขาเรียกเวลานอกปุ๊บเขาแซงเราเลยจาก สี่เจ็ด เนี่ยเป็น แปดเจ็ด นะครับแล้วก็ยาวเลยม้วนเดียวเลยทีเนี้ยนะครับคือปัญหาหลักของเราในช่วงเซตแรกเนี่ยคือเราไม่สามารถปิดทางมายูชิกาวะได้คนเดียวเลยอืมปิดยังไงก็ก็ปิดไม่อยู่นะครับอืมรองลงมาคือวาดะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างแต่หลักๆก็ก็จะตีได้เยอะกว่ากว่าปิดอยู่คนเดียวที่เราล็อกดาวน์ได้คือทางโยชิโนะซาโตะหัวเสาดาวรุ่งของเขาที่มีอาการเกร็งมีอาการเกร็งมากก็มันก็คงเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการติดทีมชาติครั้งแรกแม้ว่าเขาจะเป็นอยู่ในวัยยี่สิบสี่ก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่ในทีมชาติปีแรกนะครับเอ่อตัวกลางของญี่ปุ่นเองวันนี้ก็ข่มไทยข่มไทยได้พอสมควรเราก็เอาลูกไหลของทางฮารุโยะชิมามุระไม่อยู่นะครับแล้วญี่ปุ่นพอเล่นไปสักพักแล้วเนี่ยจับจังหวะการเล่นของไทยได้เนี่ยการเข้าทำของไทยเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเขาลองบอลได้หมดเขาโซนรับเขายอดเยี่ยมมากเหนียวมากเซตแรกเนี่ยผมระหว่างที่ผมบรรยายผมต้องบอกต้องโอ้โหเหนียวไปไหนอาบน้ำกันบ้างไหมเหนียวจริงไหมจะขอลองทักไปยืมตังค์เลยผมต้องแบบคือไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมามาเยินยอเขาในเรื่องของความเหนียวนะครับเหนียวมากๆซึ่งเราเองเราก็พยายามเล่นด้วยความอดทนแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องชื่นชมเขานะครับในเรื่องของการทำเสิร์ฟของญี่ปุ่นที่วันนี้กล้าเสิร์ฟแรกแรกในที่นี้คือเสิร์ฟใส่ทุกลูกเสียก็เสียแต่ดันเป็นวันดีของเขาที่เขาซันเสิร์ฟได้เข้าเป้ามากกว่าเสิร์ฟออก
ครับ ครับ เหนียว เออ ครับ เออก็จริง
ซึ่งก็ ถ้าก็ถ้ามันกลับไปในในเกมที่เจอกับเซอร์เบียที่เขาเสิร์ฟเสียยี่สิบลูกวันนั้นได้นะวันนี้อาจจะเข้าทางเรามากกว่านี้แต่บังเอิญว่าเขาดันดันดันเสิร์ฟแรกทุกลูกเขามีทุกสไตล์ในการเสิร์ฟไฮบริดเสิร์ฟ float เสิร์ฟ power jump เสิร์ฟตัดบอลสั้นเสิร์ฟหยอดนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาเสิร์ฟเสียไปวันนี้เอ่อเจ็ดลูกเองพี่แชมป์อืมแปดลูกแปดลูกแปดลูกเองน้อยมากนะครับเซตเซตแรกก็โอเคไม่เป็นไรอ่าถือว่าเป็นการออกสตาร์ท
อืม ครับ ลองเชิง
เซตที่สองเซตที่สองเองเนี่ยนะครับเซตนี้จริงๆแล้วเราก็ทำแต้มของเขาได้คู่คี่สูสีมามีจังหวะนำบ้างในในในช่วงต้นเซตนะครับ
ครับ
แต่พอเข้าสู่กลางเซตเนี่ยนะครับเราเริ่มมีปัญหาคือสถิภาพรจันทวิสูตรเนี่ยที่ อ่าเป็นคนที่ญี่ปุ่นมองว่าผมวิเคราะห์ไว้ไม่ผิดเลยว่าจะเป็นคนที่ญี่ปุ่น น่าจะเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องด้วย ช่วงนี้ศศิภาพรในรอบแรกเนี่ยกำลังเล่นได้ดีนะครับแล้วก็กำลังมั่นใจนะครับจัดการตัดศศิภาพรออกจากเกมด้วยการเสิร์ฟจี้จี้แล้วจี้อีกคือเราจะเห็นเลยว่าวันนี้เขาไม่เสิร์ฟไปทางอื่นเลย อืม นอกจากเสิร์ฟตัดสั้นกับเสิร์ฟใส่ถ้าศศิภาพรอยู่หลังเมื่อไหร่ก็เสิร์ฟใส่แต่ออมนะครับ
ครับ
ตัดการเล่นเกมรุกของออมออกคือนักกีฬาไทยพยายามแล้วที่จะระเบิดบล็อกของญี่ปุ่นให้ได้แต่ด้วยบล็อกที่เขาเขาเหนียวมากอ่ะเขาไม่ได้บล็อกคิวอ่ะบล็อกคิวมีไม่เยอะแต่ว่าเขาเป็นการบล็อก safe อ่ะแล้วมันมีประสิทธิภาพในการช่วยกันไล่เก็บบอลไล่
ใช่
long ball นะครับมันมันทำให้เห็นถึงในเรื่องของระเบียบวินัยการเล่นของญี่ปุ่นที่ ที่เขาค่อนข้างที่จะ เหนือมากนะครับ ในขณะเดียวกันแต้มของเราเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเราออกจากหัวเสาได้น้อยมากนะครับเราเองเราต้องออกจากการเล่นบอลสั้น
ครับ
เป็นส่วนใหญ่ นะครับยังดีที่มีบล็อกเข้ามาช่วยบ้างเล็กๆน้อยๆในการได้คะแนนนะครับ มันก็เลย ทำให้คะแนนของเรามันชะงักบ่อยไปนิดนึงเราได้หนึ่งญี่ปุ่นได้สองเราได้หนึ่งญี่ปุ่นได้สอง เกมมันก็เลยเริ่มไม่ค่อยโดนญี่ปุ่นเฟดออกไปนะครับ
เออ ครับ
เราเองเราก็พยายามนะครับที่จะอยู่ในเกมให้ได้ช่วงที่ตามหลังยี่สิบต่อยี่สิบสี่เนี่ย เราเองเราก็ได้ความผิดพลาดของทางญี่ปุ่นเนี่ยในการตีเสียออกไป อ่าสองลูกแล้วเราก็ตีได้เองลูกหนึ่งเราไล่มาจนเหลือแค่คะแนนเดียวนะครับจากการเปลี่ยนเอาทางอัชราพรคงยศกัปตันทีมของเราลงมาเสิร์ฟซึ่งสองลูกแรกอะที่เราที่เราได้คะแนนจากการตีเสียของเขาสองลูกเนี่ยถือว่าเราเสิร์ฟได้ดีแล้วนะพี่แชมป์
อืม ครับ
น้องเพียวเสิร์ฟดีมากนะเออเสิร์ฟแบบว่าเอาชัวร์ด้วยแล้วก็ มีเลสไนเล็กน้อยนะครับลึกบ้างสั้นบ้างนะครับแต่เราก็มาแพ้อภัยตัวเองจากการเสิร์ฟเสียของทางอัชราพรแบบผมช็อกเลยแต้มนั้น พูด
<chuckles>
พูดอะไรพูดพูดอะไรอะไรต่อไม่ถูกนะครับเป็นการเสิร์ฟปิดเซต
เซตเซตสอง ใช่ไหม เซต สอง ปิดเซตอะ
เป็นการเสิร์ฟปิดเซตเสิร์ฟปิดเซตให้กับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
อืม
เซตสามเซตนี้เนี่ยจริงๆเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าเซต สาม ผมขอพูดอย่างหนึ่ง
อืม
อันนี้ข้อสังเกตผม
ครับ
ถ้าเราจะได้แต้มจากญี่ปุ่น อันนี้นะ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการทำ first
ใช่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 เออ
ถ้า ถ้า first แรกไม่ได้ ยื้อเข้า turn เขา หรือว่ายื้อแรลลี่
ผมบอก
จบ
ผมบอกแล้วว่าถ้าแรลลี่เขาหนึ่งเปลืองพลังงานสองโอกาสได้แต้มยากด้วยเพราะว่าการแรลลี่เนี่ยมันจะทำให้เขามีเวลาได้จัดโซนรับของเขามีเวลาได้อ่านการตีของเราแล้วจังหวะแรลลี่แน่นอนบอลบอลมันที่เราลองขึ้นมาจากการรับตบของเขาเนี่ยมันไม่ได้เข้า center zone
ใช่
แบบเต็มเต็มเต็มที่อยู่แล้วมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างห่างบ้างเพราะฉะนั้นเขาอ่านออกหมดว่าเราจะออกใครเป็นตัวทำคะแนนก็ล็อกดาวน์เราสิเอ่อตามตามปิดตามอะไรคือเราจะเห็นว่าเนี่ยบล็อกญี่ปุ่นก็มีหลงบ้างแต่น้อย
ใช่
นะครับน้อยถือว่าถือว่าน้อยกับ
น้อย วันนี้วันนี้วันนี้ Middle Block เขา top form มากนะ
ท็อปมากทั้งคู่เลยทั้งทั้งไอริทั้งชิมามุระเลย
ทั้งฮารุโยะ ไอริ ฮารุโยะ เออ แบบ โอ้โฮ แบบ
อืม
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งอย่างที่ผมบอกอะว่าช่วงหลังเราเจอฮารุโยะ ชิมามูระทีไรเนี่ย โดนทุกที ไม่ว่าจะไหลหน้าไหลหลังแล้วมีบล็อกด้วย
ใช่ใช่ใช่หยุดไม่อยู่ เก๋าเก๋าเก๋ามากเก๋ามาก
ใช่ ใช่
อืมแต่วันนี้เขาบล็อกน้อยนะทั้งเกมเขาบล็อกไปสองทีนะเออแต่เขาเขา
แต่เขาได้ลูกตบไง
เขาเขาเขาเซฟไงพี่แชมป์เขาไม่ได้บล็อกคิวไงเขาเซฟไงนะฮะ
อืม ใช่ใช่
เออนะฮะเออ
นี่แหละ เซตสาม
ทีนี้ เปิดมาใน
น่าชนะที่สุด
ในเซตที่สามเซตนี้เนี่ยจริงผมผมผมถือว่าผมผมสบายใจแล้วนะช่วงที่ เออเรานำไป สิบสองต่อแปดสิบเจ็ดต่อสิบสี่ผมว่าอย่างขี้หมูขี้หมาได้เซตหนึ่งเซตนี้โค้ชออสมีการเปลี่ยนแผนนะครับด้วยการเอาณัฐนิชาใจแสนลงมาเซตแทนพรพันธ์เกิดปราดเนื่องด้วย มองว่าญี่ปุ่นเอง จับทางการเล่นของพรพันธ์ได้เนื่องด้วยเขาสเกลมาค่อนข้างเยอะแหละว่ามือเซตระดับโลกนะครับแล้วเราก็ใช้พรพันธ์ เยอะมาโดยตลอดในรอบแรกผมมองว่าโค้ชออสไม่มีอะไรจะเสียละก็ต้องเปลี่ยนวิธีบ้าง อ่าแล้วประกอบกับบีมพิมพิชยาเองตะคิวขึ้นก็เลยเหมือนว่า เอ่อเปลี่ยนทั้งตัวเซตแล้วก็ตัวบีหลังเลยเนาะ
ครับ
นะฮะเล่นไปสัก สามสี่ แต้ม ออมสินเป๋มาจากเซตที่สองโค้ชออสดูแล้วลูกการไม่ดีแล้วตีไม่ได้มันมันมันตียิ่งตียิ่งซึมอ่ะมันคือ
อา
คือเด็กมันมันตีใส่ญี่ปุ่นแล้วมันยังไงมันก็ไม่มันยิ่งตีมันยิ่งหงุดหงิดอ่ะเข้าใจไหมฮะ
ครับ
เออเออมันมันออกอาวุธไม่ได้แล้วอ่ะนะครับมันเหมือนเหมือนเหมือนมีดที่มันทื่อไปแล้วอ่ะนะครับแต่ไม่ได้ตีเสียนะแต่ว่ามันตีแล้วมันมันไม่เป็นคะแนนนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเปลี่ยนเอาอัชราพรลงมานะครับก็หลักๆก็จะมาซื้อเกมรับของอัชราพรแหละนะครับในในการอยู่แดนหลังนะครับก็เราทำได้ดีนะเพราะว่าเซตนี้เนี่ยบอลแรกเราดีขึ้นในในช่วงต้นเซตนะครับเราออกสั้นได้ แต้มเราอะถ้าเราจะได้แต้มอะอย่างที่พี่แชมป์บอกอะมันต้องมาจากการรับบอลที่เข้าจุดเป๊ะแล้วใส่เลย ใส่ใกล้ตะข่ายหรือว่าออกสั้นออกไหลเนี่ยโอกาสเป็นคะแนนมากกว่าถ้าออกหัวเสาตีไกลตะข่ายโอ้โหไม่ถึงครึ่งกันนะวันนี้นะสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่แหละคือระหว่างที่ถ่ายทอดสดแต่เปอร์เซ็นต์การเล่นนะคุณจะเห็นตลอดแหละเราเรา
ครับ
attack ต่ำมากบางครั้งต่ำกว่าสามสิบด้วยนะครับอืมแต่เซตนี้ข้อดีของเราคือเราล็อกดาวน์มาอยู่ชิกาวะได้เกือบสนิทนะเกือบเบ็ดเสร็จเลยนะตีติดบล็อก
ครับ อา อา
ตลอดโดนบล็อกจมไปก็หลายทีโดนเซฟกลับมาเนี่ยบ่อยมากนะครับเพราะว่าเราโดนโดนมายูเล่นไปเยอะมากมายูนี่ก็ก็
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งอัจฉริยะคนหนึ่งนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แต่ว่ามีสไตล์การตีที่หลากหลายมากแล้วก็ยืดสุดขาดมากตีขาดมากตีเล่นกับบล็อกเก่งมากนะครับเกมเล่นมา จนถึงช่วงปลายเซตยี่สิบต่อสิบเจ็ดเราออกนำนะเป็นสกอร์ที่ผมว่ามันไว้ใจได้แล้วนะ
ครับ
นะฮะ
อือๆๆ
กลายเป็นเราไปตีเสียเองสองลูกก็แหละนะครับทำให้เขาไล่ขึ้นมาแล้วก็เหมือนโดนเซิร์ฟ ace ไปอีกลูกนึงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
เออนะฮะ สุดท้ายแล้วเออ จังหวะที่เราจะ ได้ทำเกมบุกนะครับจังหวะที่เราตามหลัง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ย จะพยายามตีเสมอในอัชราพรก็ไปตี เสียนะครับไปตีติดตะข่ายนะในช่วงปลายเกมเนี่ยมันทำให้มันมันเกือบจะจบอย่างไม่เป็นทางการแล้วในการตามหลัง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม นะครับแต่เราเองเราก็ยังพยายามกัดฟันสู้บีบให้เขาก่อความผิดพลาด นะครับ ไล่เขามาจนถึง ยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่ กระทั่งลูกสุดท้ายในหัตถยาลุงสุขเนี่ยก็เสิร์ฟเสียออกไปก็เลยจบตรงนั้น
อืม
อืมนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ เอ่อค่อนข้างน่าเสียดายนะครับคือวันนี้ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็อยู่ในมาตรฐานแต่ว่าไม่ได้เกินมาตรฐานของตัวเองนะครับถามว่าเรามีโอกาสชนะไหมก็น้อยนะครับแต่ว่าโอกาสที่เราจะได้สักเซตหนึ่งเพื่อไปลุ้นต่ออีกสักเครือกหนึ่งในเซตที่สี่เนี่ยมันมีสูงแล้ว ยี่สิบต่อสิบเจ็ด
ใช่
แต่มันทำไม่ได้ตรงนี้มันมันก็เลยเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายมากๆนะครับสำหรับ
ใช่ๆ อา
กองเชียร์ที่วันนี้ทุ่มเททุกอย่างให้กับน้องๆนักกีฬาแล้วก็ทีมงานโค้ชนะครับเชียร์กันดังทั้งเกมแล้วก็มากันเต็มสนามอยู่ข้างนอกอีกเยอะมากที่เข้ามาไม่ได้แล้วก็ต้องดูผ่านจอมอนิเตอร์ที่กกทเขาจัดให้ข้างนอกนะครับ อืมก็กลายเป็นว่าเราแพ้อภัยตัวเอง นะครับเราขาดความละเอียดในช่วงวินาทีสำคัญซึ่งมันกลับกันกับฝั่งญี่ปุ่นในสภาวะที่เขาเป็นผู้ตาม เขาสามารถที่จะเป็นผู้ตามที่ดีแล้วค่อยๆเล่นไปค่อยๆใช้ความละเอียดในการที่จะ ดึงคะแนนกลับมาอาจจะตีเรามีช่วงที่เขาตีเราไม่ได้แต่เขาก็บีบให้เรา ก่อความผิดพลาดได้นะครับแต่ส่วนสำคัญวันนี้ที่ที่เราแพ้เนี่ยคือ
ครับ
ก็พอมันจบมาในลักษณะนี้เนี่ยมันก็ต้องพูดออกมาได้ว่าเรา เราไม่กล้าทำเสิร์ฟ ไม่กล้าแม้กระทั่งเซตที่สามเนี่ย มันเป็นเซตหลังพิงฝาเนี่ยเราเองเราก็ยังเลือกที่จะเสิร์ฟแบบ safe เพื่อที่จะลุ้นบล็อกหรือว่าลุ้น
ครับ
safe block ซึ่งเอาจริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ญี่ปุ่นถ้าบอลแรกเข้า center zone แล้วเขาสามารถออกอาวุธได้ตามถนัดเนี่ย ผมมองว่าเปอร์เซ็นต์เขาเป็นคะแนนเนี่ยประเมินด้วยสายตาเนี่ยสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนซึ่งมันไม่มีประโยชน์ นะครับอืมแต่มันก็ในทางกลับกันนะถ้าเราเสิร์ฟเสียเยอะเราก็เอาตรงนี้มาพูดอีกว่าวันนี้เราก็เสิร์ฟไม่ระวังนะครับเพราะฉะนั้นกีฬามันมันก็สวิงกันไปกันมาอย่างเงี้ยแหละอ่าเราเราเองเราเป็น
เออ อา
commentator เราก็ต้องพยายามที่จะ ชี้จุดที่อ่ามันเป็นหนทางที่น่าจะทำให้เราสร้างความได้เปรียบได้เพียงแค่ว่ามันไม่เกิดขึ้นแค่นั้นนะครับเพราะว่า
อา
มันไม่มีใครคาดเดาได้ว่าถ้าเราเน้นทำเสิร์ฟมากกว่านี้เนี่ย เราจะ อยู่ในสถานการณ์แบบไหน อืมซึ่งตรงนี้เองมันก็เป็นเป็นเรื่องที่
อา
เอ่อไม่สามารถที่จะ รู้ ล่วงหน้าได้อืมเนี่ยแหละครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่า
ใช่
สุดท้ายแล้วอ่ะวันเนี้ย ใครอดทนได้มากกว่าอ่าแต่เราก็อดทนแล้วนะในการที่จะ
เออ
พยายามแรลลี่พยายามที่จะ สู้กับเขา ในจังหวะต่างๆที่มันเป็นจังหวะที่ เอ่อต้องใช้ความพยายามในการตีเปลี่ยนหรือว่าในการ พุ่งไปคว้าพุ่งไปเซฟพุ่งไปลองบอลเนี้ยวันนี้ผมก็ดูน้องๆก็เตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้วอะนะครับ
อา
อืมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจริงๆโดยเฉพาะการก่อความผิดพลาด
อืม
อืมนะครับ
ก็สรุปแบบนี้ นี่ก็คือเวทีชิงแชมป์โลกอะนะ มันก็มา
อือฮึ
มาไกลที่ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องรอว่าจะสรุปอันดับที่เท่าไหร่ รอรอบ สิบหก ทีมจบก่อน เดี๋ยวจะได้เห็นสรุปกันอีกที แต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าให้สรุปนะตรงนี้ เกมกับญี่ปุ่นก็ถือว่าตามคาดแหละ สู้ไม่ได้ แต่ว่ามาถึงจุดเนี้ย มาถึงรอบ สิบหก สำหรับผมก็เกินคาดแล้วระดับหนึ่ง ถ้าอ้างอิงจากผลงานต้นปีเนาะ อันนี้ที่ผมเห็นแล้วก็ ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรหรอก จบอันดับ สิบหก ก็ดีกว่าตกรอบแรกอะเนาะ อันนี้ถ้ามองแบบตรงๆ
อืม
ภาพด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ มันเข้ารอบนี้มันก็ยากทุกทีมแหละนะครับ แล้วก็ทีมใหญ่แล้วก็
อืม
มันเป็นปีที่ไม่ดีอ่ะ เป็นปีที่ผลงานเราไม่ค่อยดี เออ มาถึงระดับนี้ก็ ก็โอเคแล้ว ส-ส่วนเรื่องเสียใจก็อีกมุมนึงก็ว่ากันอีกนะครับ
อืม ครับ